ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สี่แล้วเนาะของภาษาอังกฤษม หนึ่ง บทที่หนึ่งนะคะ Module one Back to School เป็น Grammar เหมือนเดิม Grammar อันที่จะสอนในวันนี้ มีชื่อว่า Question words Question words อ่า question word ก็คือคำที่อยู่ด้านหน้าประโยคอะค่ะ เวลาที่เราจะถามอะไรสักอย่าง อ่า ในที่เนี้ยของชั้นม หนึ่งเนี่ย ในบทเนี้ยเราสนใจอยู่ห้าอัน อันแรกคือ who อย่างเช่น who is he เขาคือใคร อย่างเงี้ยค่ะ คำที่อยู่ด้านหน้าประโยคค่ะ who what where when how อย่างเงี้ยค่ะ ในมชั้นม หนึ่ง ของเราเนี่ยม หนึ่งเนี่ยม หนึ่ง บทหนึ่งนะคะ เราสนใจ who เขาบอกว่า who ไว้ใช้สำหรับถามเกี่ยวกับคน ask about a person ถามเกี่ยวกับคน พูดง่ายๆ who แปลว่าอะไร ใคร who แปลว่าใคร ต่อมาที่สอง what เขาบอกว่า what เนี่ย เอาไว้ถามเกี่ยวกับสิ่งของ ask about a thing ask about a thing what แปลเป็นไทย what แปลว่าอะไร ต่อมา where where W H E R E where เอาไว้ถามเกี่ยวกับคำว่า where เนี่ยเราเจอมาบ่อยๆแล้ว สถานที่ place สถานที่ แปลเป็นไทยแปลว่าอะไร สถานที่อะถามอะไร ที่ไหน โน้ตให้คนสิ่งของ สถานที่ ถ้าคำตอบเกี่ยวกับ ถ้าเราจะถามเกี่ยวกับคน จะต้องขึ้นต้นว่า who ถ้าเราจะถามเกี่ยวกับสิ่งของ เราต้องขึ้นต้นว่า what ถ้าเราถามเกี่ยวกับสถานที่ เราต้องขึ้นต้นว่า where ต่อมา how old ในหนังสือของนักเรียน เขาสนใจคำว่า how old how old เอาไว้ถามเกี่ยวกับอะไร อ่ะ คำนี้เจอตั้งแต่ประถม Ask about age ถามอะไร ถามอายุ ถามอายุ ก็คือแปลเป็นไทย how old แปลว่าอะไร อายุเท่าไหร่อะคุณอะ เออ อายุเท่าไหร่ Who what where how และอันสุดท้ายนะคะ when when เอาไว้ ask about time time ภาษาไทยแปลว่าอะไร เวลา เวลา ดังนั้น when ก็แปลว่า เมื่อไหร่ใช่ไหม เกี่ยวกับเวลา Who แปลว่า question word ก็คือ ประโยคคำถามเนี่ยนะ คำถามที่เราถาม who ใคร what อะไร where ที่ไหน how old อายุเท่าไหร่ when เมื่อไหร่ ทีนี้มาดูตัวอย่าง โจทย์บ้าง โจทย์มันจะมาในทิศทางไหนเนาะ ถ้าให้คนมา เราก็ต้องนึกดิ จะถามว่าอะไร ว่าคำตอบตอบเป็นคน ต้องถามว่าใครใช่ไหม แล้วใครภาษาอังกฤษว่าไงอะ who เราต้องนึกย้อนแบบนี้ ถ้าโจทย์ให้สิ่งของมา ให้สิ่งของมา เราจะถามว่าอะไร ถามว่าอะไรไง ก็คือ what ให้สถานที่มา ก็ต้องอยาก ถ้าเราอยากรู้ เราจะอยากรู้สถานที่ ต้องถามว่าที่ไหน ภาษาอังกฤษว่า where ถ้าเราอยากรู้อายุ เราก็ต้อง how old ถ้าเราอยากรู้เวลา ก็ถามว่า when ค่ะ มาทีนี้ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างโจทย์กันบ้าง ข้อนี้นะคะ ข้อ number one two three four five เนี่ย มีอยู่ห้าข้อเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดห้าข้อ ข้อแรก จุดจุดจุด is she จุดจุดจุด is she ตอบ Mary ตอบ Mary Mary เป็นชื่ออะไร คน แมรี่ชื่อคน เฮ้ย แมรี่ชื่อคน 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 คน คน คนอยู่ไหน นี่ไง แมรี่เป็นชื่อคน ถามเกี่ยวกับชื่อคน ก็ต้องถามว่าใคร ภาษาอังกฤษว่า who เราก็เอา who มาใส่ แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จแล้ว Who is she? ตอบ Mary ง่ายไหม ง่าย ต่อมา number two the U S A อเมริกา อเมริกานี่เป็นอะไร สถานที่ละ ใช่ไหม สถานที่ โจทย์มาถาม จุดจุด she from จุดจุด she from ตอบ อเมริกา ก็ต้องถามว่าหล่อนมาจากไหนใช่ไหม สถานที่ สถานที่ เนี่ย สถานที่ หล่อนมาจากที่ไหน ก็ต้องเป็น where ก็เอา where มาตอบ W H E R E where ต่อมาค่ะ สิบสาม ถามอะไรไม่รู้เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง ตอบ สิบสาม สิบสาม นี้คืออะไรคะ ใช้เซนส์ดิ อายุ ใช่ไหม อายุ สิบสาม ปี หล่อนเนี่ย อายุ สิบสาม ตอบอายุ สิบสาม ก็ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่อะไรคะ ทิมตาแล้วค่ะ How old เติม how old ลงไป how old อันนี้คุณครูมาจากหนังสือของนักเรียนนั่นแหละ ห้าข้อนี้ How old is she? หล่อนอายุเท่าไหร่ ตอบ thirteen thirteen อายุ สิบสาม เอาอายุเท่านักเรียนเลย ชั้นมหนึ่งพอดีเนาะ ทีนี้ต่อมา art art ศิลปะ เอ๊ะ มาย้อนดูคำถาม Is her favorite subject? Favorite แปลว่าอะไร ชอบ subject วิชา เธอชอบวิชาอะไรใช่ไหม ก็เลยตอบศิลปะไง ใช่ไหม ดังนั้น เธอชอบวิชาอะไร อะไร อะไร เห็นไหม เห็นคำว่าอะไรไหม ก็ต้องเติม what และ the last one, number five, in July, in July, her birthday, her birthday. Birthday คือวันเกิด เกี่ยวกับวันเกิดตอบในเดือนกรกฎาคม มันก็ต้องเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ นี่ไง เรื่องเวลา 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 แล้วก็เกี่ยวกับเมื่อไหร่ด้วย ดังนั้นตอบ when ก็เอา when มาใส่ เห็นไหมคะ ง่ายไหม question word ของเรา แค่เรามีเซนส์หน่อยหนึ่ง รู้ว่าเราจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร แค่นั้นแหละ เราต้องรู้ก่อนเราจะถามอะไร เราจะถามเกี่ยวกับคน เราก็ต้องเป็น เราก็ต้องใช้ who นำหน้า เราจะถามเกี่ยวกับสิ่งของ เราต้องใช้ what นำหน้า ถามสถานที่ใช้ where ถามอายุใช้ how old ถามเวลาใช้ when แถมให้หนึ่งอัน why แปลว่าทำไมในชั้นโตขึ้นไปอาจจะเจอเกี่ยวกับ why แล้วคำตอบล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่า ถ้าถาม why ต้องตอบไง เราต้องมีคำว่า because อ่า because ก็คือ เพราะว่าถ้าเจอ because ที่คำตอบเนี่ยคำถามต้องเป็นอะไร why แน่นอน ทำไมล่ะ เราเลยให้เหตุผลไง เพราะว่าอะไร นี้นั่นเอง อ่ะ question word ก็มีประมาณนี้เนาะ อ่ะม .หนึ่ง บทหนึ่งเขาโฟกัสที่คำว่า who ใคร what อะไร where ที่ไหน how old อายุเท่าไหร่ และ when เมื่อไหร่นั่นเองนะคะสำหรับหัวข้อ question word ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ